ก็สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมเดี๋ยววันนี้พี่เบิร์ดจะพาน้องๆทุกคนมาคุยเรื่องโชคดีนะในสมัยที่ เรียนหนังสือเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทำยังไงวะถึงจะโชคดีเนาะเขาบอกว่าโชคดีเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่สองอย่างอ่ะ มีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือครับหนึ่งก็คือโอกาสโอกาสเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่เราไม่มีทางรู้เลยถูกปะ กับอย่างที่สองครับก็คือการเตรียมพร้อมเพราะต่อเมื่อ โอกาสเนี่ยมันมาถึงแล้วแต่ว่าเราอ่ะมันไม่พร้อมเราไม่มีการฝึกฝนเราไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าเลยนะโชคดีโอกาสที่มาถึงเนี่ยจากการที่มันจะโชคดีก็ทำให้เราพลาดโอกาสนั้นไปโอเคไหมถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนการเตรียมสอบอย่างเงี้ยครับซึ่งในสนามที่เปิดทุกปีอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหายกตัวอย่างเช่นเตรียมทหาร เตรียมทหารเนี่ยเปิดทุกปีอยู่แล้วไม่มีปัญหาถูกปะเพราะว่าเราสามารถเตรียมพร้อมเพื่อให้ไปสอบในสนามนั้นได้เลยแต่ว่าสมมุติว่ายกตัวอย่างครับในสิบตำรวจเนี่ยอาจจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเนาะเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าอ่าพอมันเปิดปุ๊บเนี่ยเราอ่ะมันไม่พร้อมในการเตรียมตัวสอบเนี่ยเป็นไงครับโชคดีมันก็เลยจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือการเตรียมตัวพร้อม เตรียมตัวให้พร้อมโอกาสมาถึงจะได้เข้าวินเข้าเส้นชัยได้เลยนั่นเองโอเคอ่าสำหรับ สำหรับน้องๆที่ในการเตรียมตัวนะสนามต่างๆเนี่ยพี่เบิร์ดแบ่งไว้เป็นแบบนี้ครับสนามแรกก็คือเตรียมทหารเนาะพี่เบิร์ดจะมีคอร์สออนไลน์ชื่อว่าเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพจริงๆนะเรียนที่ไหนก็ได้นะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วแต่เอาที่จริตของน้องอ่ะชอบแต่ถ้าจริตน้องเนี่ยมาแนวของพี่ก็แนะนำเป็นคอร์สนี้ครับผมโอเคอ่ะสำหรับน้องๆที่สอบในสิบตำรวจก็จะมีทั้งหนังสือทั้งคอร์สติวตรงนี้เนาะก็ไม่อยากให้พลาดในการติดตามแล้วก็แนวทางในการเรียนนี้ถ้าชอบก็ลองดูรายละเอียดครับผมโอเคสำหรับน้องๆที่จะสอบกพก็จะมีทำคลิปติวไว้ให้ใน YouTube แล้ว โอเคก็ไปดูตรงนั้นได้เลยกพกทมท้องถิ่นว่ากันไป โอเคไหมอ่าแล้วก็นายสิบทหารเช่นจ่าทหารบกจ่าทหารเรือแล้วก็จ่าทหารอากาศก็จะมีซีรีส์ร้อยข้อไว้ให้ลองไปฝึกทำเรียกน้ำย่อยได้เลยโอเคครับก็อยู่ที่เราแหละครับว่าเราจะสร้างโชคดีของมันหรือว่าจะรอบอกว่าเฮ้ยไอคนนู้นมันโชคดีไอคนนี้มันโชคดีทำไมกูไม่โชคดีบ้างวะก็แล้วแต่สุดท้ายนี้มันจะอยู่ที่ทางเลือกทางเลือกครับว่าเราจะไปยังไงเราจะเลือกอะไรมี คนบอกมาเยอะเลยครับว่าในการเลือกที่เรียนหรือเลือกที่ติวเนี่ยบางคนจะไปโฟกัสที่เรื่องราคาเฮ้ยไอ้นู่นมันถูกดีไปเรียนตรงนู้นแต่ว่าถูกก็มันก็ไม่ใช่ดีไงถูกปะก็ต้องเลือกเอาครับต่อให้ราคาถูกแสนถูกแต่ว่าเราเรียนแล้วเราไม่รู้เรื่องเราไม่เข้าใจกี่บาทก็แพงอยู่ดีจำความพี่นะ ต่อให้เราไปเรียนแล้วราคามันถูกแสนถูกแต่เมื่อเราเรียนแล้วมันไม่รู้เรื่องมันไม่ได้ประโยชน์มันก็คือราคาที่มันแพงอยู่ดีที่เราจะต้องจ่าย แต่ถ้าเราเลือกเรียนสิ่งที่เรามันตรงจริตเราตรงกับนิสัยเราเราชอบทางนี้ต่อให้แพงแสนแพงก็จะถูกอยู่ดีก็ลองคิดลองตัดสินใจลองทบทวนลอง ไตร่ตรองดูครับอย่าเพิ่งไปเชื่อใครเมื่อเขาบอกมาใช้ปัญญาเราใช้สติปัญญาเราไตร่ตรองโอเคแล้วก็เลือกเรียนกับอาจารย์ที่ตรงจริตของน้องๆแต่ละคนเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่ออาจารย์ที่เราไปเรียนด้วยแล้วเนี่ยต่อให้เขาสอนดียังไงใจเราไม่เชื่อจิตเราปิดมันก็เรียนรู้ไม่ได้อยู่ดีเนาะก็ลองนำ แนวทางที่พี่แนะนำไปประยุกต์ใช้ไปฝึกฝนไป ไปกลั่นกรองว่าเป็นแบบนั้นจริงๆไหมแล้วค่อยเชื่อค่อยตัดสินใจครับผมถ้าใครที่ดูแล้วว่าอ่ามาทางนี้ชอบแนวทางที่พี่เบิร์ดสอนก็ลองดูรายละเอียดตามคอร์สต่างๆหรือว่าตาม ตามหัวข้อต่างๆตามที่น้องจะสอบเข้าได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเตรียมทหารก็ไปดูคอร์สเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพในสิบตำรวจก็ไปดูหนังสือ ในสิบทหารก็ไปดูกพกทบท้องถิ่นก็ไปดูทำไว้ให้หมดแล้วอยู่ที่เราจะเลือกมันหรือเปล่าเท่านั้นเองครับโอเคครับคลิปนี้แวะมาคุยประมาณนี้ครับสำหรับโชคดีเราสร้างขึ้นได้เองไม่ใช่ใครบันดาลให้ครับสวัสดีครับ